สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนเนาะ เบิดสุหม่องสุบ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับช่องยูทูบบ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้ก็พาอีมารวย ลงมากินหญ้าเนาะมาผูกไว้อยู่นี่แหละ มาผูกกินหญ้านี่หญ้าท่วมปากท่วมดังมันอยู่ตอนนี้หญ้าหลายขนาดเลย ปัญหาแต่ว่ามันสิกินบ่แค่นั้นแหละเนาะ มาผูกไว้เพราะว่าเฮา สิมาเก็บผักกะแยงพี่น้องเอ้ยเก็บผักกะแยงไปใส่แกงหน่อไม้เนาะก็เลย เอาควายลงมาผูกเลยว่าซั่นซะ เบิ่งดูหญ้านะพี่น้อง ท่วมปากท่วมดังมันหญ้านะ <coughs> อยู่ในนาเขาเจ้านี่แหละ เฮือนเฮาก็อยู่เทิงพุ่นเนาะเฮือนก็สิอยู่เทิง ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถือผ้า ทำไมผู้เฮือนก็สิอยู่เทิงผ้ากันเถียงนี่ขึ้นไปหั่นล่ะเนาะ ลงมาผูกอยู่หลุมพี่ ลักบักใหญ่หนึ่งดอกเฮาผูกใส่ก็ดีซ้ำนี่มันก็สิบ่ถอนไปติเนาะ ผู้ลักบักใหญ่หนึ่ง ลักเสือกพุ่น ให้มันกินเนี่ยมันเวียนกินอยู่นี่ จะมันเหียนจะมันนั่นน่ะผู้ บัดนี้ก็สิลงมา ง่ายมาเสียนเอาเนาะตอกคอยตอกคอยลามไปแถวนี้แหละนี่ ไปต่อพี่น้องเอ้ยไปเก็บผักขะแยงก่อนบาดนี้ สาวไล่ฟ้าวสิแกงหน่อไม้ หญ้าแถวนี้บ่ได้อึด โอ้มึงดูหญ้านะ ผักขะแยงพี่น้องเอ้ย สดๆใหม่ๆนี่เนาะหอม หอมขนาดเลย หอมแท้หอมว่า หอมโพดหอมโพ ผ้ากระห้อง ผ้าห้องหึนๆอยู่พู จริงนะฝนมันตกไปแล้วของได้นี่นะ สะออนบ่พี่น้องเอ้ย เนาะใครอยากกินของสดเนี่ยต้องอยู่น้ำทงไห่ทงนาผักขะแยงนะเด้ เนาะสว่าของบ่สดนี่ <laughs> สิอยู่น้ำตลาดอันน่ะคือบ่สดแหล้ว แต่ว่าของสดๆใหม่ๆนี่อยู่น้ำทงไห่ทงนา แม่นบ่เฮาเว้า คันเว้าบ่ถือก็ขออภัย
เอ้ยมาหอเทือนเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย หลังจากที่ไปหามาแล้วก็สิมาแกงเนาะบาดนี้มึงดูเอ้ยกับน้องจะเป็นกินเพีย สบายดีป่ะลุงเร็ว
สบายดีป่าลุงมาฮัม
สบายดี กินหยัง กินหยัง
บ่สนใจอีก มาฮัม
กินหยังมึงครับ
บางที
กินเป็นบ่ล่ะ
อ้าวบักฮำตัวนี้
กินเป็นบ่ แกงหน่อไม้พี่น้องคือเก่านี่เด้
แม่นครับ
ส่วนหม้อนี่สิเป็นหม้อต้ม เต็มหม้อเลย ต้มหน่อไม้ไว้กินกับป่นกับแจ่วเนาะ อันนี้หน่อไม้เฮาเผา อันเผาน้ำต้มน้ำแกงน้ำเนาะ คันได้ไปแล้วก็คุ้ม ปรุงก่อน
ยังติดหัวน้อง
ปรุงก่อนพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้กินบ่ายบ่แม่นกินเที่ยงเด้อมันบ่ายแล้ว หัวสีแล้วเฮา
หัวโขกแต่สักกระปูน
จักแกงจักต้มจักเผาเผื่อสิแล้วเวียกเฮา มาดังไฟอีกโอ้ยบ่แม่นของอีง่ายๆเมื่อย
ไปมาไทยอ่ะนะ
น้ำปลาแดกเป็ดเวียดมาทางใดนอนลงถีบมาทางนี้
ฮะ
แล้วเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ใส่ผักขะแยงก่อน
กิน
ไก่ผูเออนี่มันคือบ่มีเฮานั่น
เหนียง
นี่หยัง โอ้ย แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
ส่งก็ใส่ให้น้องเอาส่งใส่ก้อย เอาก้อยตีแม่ได้จังไง
แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยง
นี่มา
สดๆใหม่ๆพี่น้อง
นะข้างหลังจะนะขางจะนะ
พากินแล้วก็สิพาลงไปหาอีมารวยแล้วอย่ามัน
แหกบอล
ขาดกินข้าวกับเจ้า ตบท้ายด้วยหมักแตงโม สาวน้องลงกล่องอยู่แล้ว
มัน แคบพื้นที่มัน
ลงมือลงมือลงมือ มาเด้อพี่น้องเด้อข้าวบ่ายนำกันเด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อหิวข้าวสู้ลงไปเลย
เบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ยกับข้าว แกงหน่อไม้ไผๆก็กิน
ตกมาได้
อ่ะ เย็น
กินบ่อยจริงๆเลยแกงหน่อไม้เนี่ย
จักบ่อยมาใส่ บ่อยจะบอก
อ้าว
ลองทำดูมาหาว่าพี่ว่า ลืมมือก็ได้ ของหมัก โอ้ย
จับปลาทูยังบอกขาก็มาลูบใส่หัว ยังติดมือเสยบานเห็นได้นะบัด
บอกเล่นตู้จะอยู่แล้ว
ว่าปล่อยบ่แม่นปลาทูบ่บานนี่ เมาหาลูกชกกระโปกเนาะลูกเนาะ
หัวควายอีก
ฮะ กินยังอ่ะ
เขาติดมือบอกนะ
ติดมือก่อน
ไม่แล้วห้อง
เสียงยัง
ห้องตอนที่หนึ่งและห้องสามนี้ยังไงอยู่ดังๆ
กินน้ำแหน่บ่ เลย
เพิ่นเว้าพี่น้องเอ้ย ทำไมว่าได้คือว่าอยากกินนั่นแหละอยากกินน้ำแน่ โดย ว่าไปเป็นต่อยเป็นความแล้วก็ลูก กินหยังบ่พากันกินหยังเด้สิว่าบ่ อืม อืม อืม
อืม ใช่ฮะ
เอาข่อยออกแต่กล้องมาสิว่าแล้วข่อยมาไว้ยังในกล่อง อืม
วานใครก็กูเปิดเนาะ
อืม อืม
โอ้ย ข้าวกันเด้อ
เห็นยังนะ
ตกปลา
อย่าตบมือมันตบปาก
อืม ปอกให้แน่บอก เอา น้ำปลาใส่มันหัวเจ้าของมัน
อยากกิน
ยิ้มข่าวแห้งเมื่อกี้มันคือแสบขนาด
วางมาติดตามตามันเองนะ
นะ
อืมลูก
อย่ากัดลูก ก้อง อืม ปลาทูเนี่ยปลาทูน้อยๆมันนะพี่น้อง เนาะ
แซ่บ
เก็บตั้งไว้ หาใหม่ๆแน่ยาไหม
อืม
เอาคะแนนเก็บมาใหม่มันหอม
หาย
อืม แขนยาวนะทำนึกพ่อเลย ทางตาเจ้าของ อ่าฮะ ไม่หูเรื่องเลยก็หลงอ่ะ
ขอเรายากอยู่นี่นะ
ได้นะ
แล้วมันทางตามัน
ได้ให้เงายาว ทางกินเป็นบ่ลูก ครับ
ไปปลาเขากินบ่ได้แกงแห้งครับ
เมื่อไหร่
นี่มันเหรอ
ไม่วันนะวันทานมื้ออื่นพวก ตลาด
ก็เราตลาด เรียกว่ากับเป็นสัตว์
ไปบางไหนเนาะ ไปทำห่วงบ่
เมื่อเช้าเห็นบอลเลยตอนไหนวะ
มื้อเช้านี่
เช้าไปไหน
บ่มีหยังมั้ง
เนี่ย หน่อไม้ใหม่แกงมันก็แซ่บน้องก็หยำมันก็ มันกรอบกว่ากันเนาะ
ถ้าไม่ข้างคืนน่ะแกงก็บ่แซ่บ
ขออภัยสำหรับคนบ่กินหน่อไม้เนาะ
ผมไม่
ว่ากัน
นี่มึงมีหรือบ่ตอนไปกินแกงใหม่
บ่ว่ากัน
พอยังเห็นไผบอกว่ากินแกงใหม่
เอา
กบเขียดในร้ายพวก บ่กิน
ย่านบะหมี่ฮะ
กบกับเขียดนี่บ่กิน บางอย่างบางคนกับปลาโลบ่กิน ปลาโลบ่กิน
ปลาดุก
บ่กิน
มันเอาของแซ่บแต่ปลาดุก
น้องชายจะได้กิน ปลาดุกเลยกิน
น้องคนไหน
น้องคนนี้กินได้ปลาดุก กิน ปลาดุกก็กิน บัดปลาเข็งก็กิน โอ้ย ว่าบ่จักแนวแซ่บ ปลาเข็งมีแต่ก้างผัดยา มันทางปากเด้อ บักไงแน่นเข้าปากมัน ว่าแม่นบ่ว่าแม่นว่า บ่โซ ว่ามันทางปากเด้อ มันหายซ้ำ
หายเป็น
คนอีหยังคือมาหายเก่งแท้เนาะ เบิ่งดูหา เหมือนยาวหรือบ่
<coughs> เริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย บัดนี้เริ่มบ่สิกวนแล้วบัดนี้ ขึ้นมาแต่กล่องแล้ว จบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ
ได้เลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเอ๋ย ไปแล้วเด้อ สำบายดี สำบายดี สวัสดีครับ